2025 รุ่นใหม่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ถูกพัฒนาให้ดีขึ้น และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน รถแต่ละรุ่นมีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย ความประหยัดน้ำมัน หรือระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ทันสมัย สำหรับปี 2025 หลายค่ายรถยนต์ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์สุดล้ำ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และการเชื่อมต่อที่ง่ายดายกับสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเครื่องยนต์ทั้งแบบไฮบริดและไฟฟ้าเพื่อลดการปล่อยมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ในส่วนของดีไซน์ภายนอกและภายในก็ถูกออกแบบมาให้มีความหรูหราและตอบสนองต่อการใช้งานได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่ม SUV และรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในประเทศไทย ทั้งการออกแบบที่ดุดันสปอร์ตกว่าเดิม และการใช้วัสดุภายในที่มีคุณภาพสูงมากขึ้นเพื่อสร้างความพรีเมียมให้กับผู้ขับขี่ ราคาของรถรุ่นใหม่ในปี 2025 มีความหลากหลายขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ซึ่งผู้บริโภคสามารถเลือกให้ตรงกับงบประมาณและความต้องการของตนเองได้อย่างยืดหยุ่น โดยบางรุ่นยังมีโปรโมชั่นและการรับประกันที่น่าสนใจจากทางผู้ผลิต ถ้าคุณกำลังมองหารถใหม่ในปี 2025 หวังว่ารีวิวนี้จะช่วยให้คุณมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้มากขึ้น และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวรีวิวรถแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง FN Auto Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารและการรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร